โรคหัวกระดูกสะโพกตายนะครับ เป็นภาวะที่หัวสะโพกนั้นขาดเลือดจากสาเหตุต่างๆนะครับ เมื่อมีการขาดเลือดมาเลี้ยงที่หัวสะโพกนะครับทำให้เซลล์กระดูกเนี่ยที่หัวสะโพกนั้นตายลงทำให้เกิดการอ่อนแอของกระดูกสะโพกบริเวณนั้นและเกิดการทรุดตัวครับ โรคนี้มักพบในผู้ป่วยในช่วงวัยทำงานอายุ สามสิบถึงห้าสิบ ปี อายุเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบแปด ปีครับ มักพบในชายมากกว่าหญิงนะครับ และอัตราการพบถึงสองข้างเนี่ยสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ความสำคัญของโรคนี้ก็คือโรคนี้เนี่ยเป็นสาเหตุหลักในการเปลี่ยนข้อสะโพกในคนอายุน้อยครับ ปัจจัยเสี่ยงนะครับที่พบได้บ่อยที่สุดในการเกิดโรคนะครับ ก็คือการใช้สเตียรอยด์ในการรักษาโรคครับ เช่นการใช้สเตียรอยด์ในการรักษาโรคภูมิแพ้ตัวเอง หรือผู้ป่วยบางคนนะครับ มีการซื้อยาชุดยาหม้อยาลูกกลอนรับประทานเอง ซึ่งมีส่วนประกอบของสเตียรอยด์ อันดับสองนะครับ คือการบริโภคแอลกอฮอล์เป็นปริมาณมากครับ มีการศึกษานะครับ ถ้ามีการบริโภคแอลกอฮอล์เนี่ยเบียร์กระป๋องเนี่ยมากกว่า ยี่สิบสาม กระป๋องต่อสัปดาห์ หรือการดื่มไวน์มากกว่า สาม ขวดต่อสัปดาห์นะครับ ก็จะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคนี้ได้มากครับ อันดับสามนะครับ คือการสูบบุหรี่นะครับ ถ้ามีการสูบบุหรี่มากกว่า หนึ่ง ซองหรือ ยี่สิบ มวนต่อวันนะครับ มีการศึกษาว่าสามารถเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดโรคนี้สูงถึง สอง เท่าครับ นอกจากนี้นะครับ อุบัติเหตุที่บริเวณข้อสะโพกนะครับ ไม่ว่าเป็นการหักหรือเคลื่อนเนี่ย ก็สามารถเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคนี้เช่นเดียวกันครับ ในระยะแรกของโรคนะครับ ผู้ป่วยส่วนใหญ่จะไม่มีอาการครับ แต่เมื่อโรคเนี่ยมีการพัฒนาหรือเป็นมากขึ้นนะครับ ผู้ป่วยจะมีอาการปวดตื้อๆที่บริเวณขาหนีบครับ โดยการปวดนั้นเนี่ยสามารถมาที่ต้นขาด้านหน้าได้นะครับ แล้วก็จะมีการปวดมากขึ้นเมื่อมีการทำกิจกรรมต่างๆ หรือมีการเดิน การวินิจฉัยโรคเนี่ยจะต้องใช้เอ็กซเรย์นะครับ ในการยืนยันดูทั้งด้านหน้าและด้านข้างนะครับ ว่ามีการรอยโรคหรือมีการทรุดตัวของหัวสะโพกหรือไม่นะครับ และการทำ เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยก็ถือเป็นมาตรฐานที่ใช้การประเมินรอยโรคในระยะเบื้องต้นนะครับ และเป็นการประเมินขนาดของรอยโรคด้วยครับ การทราบระยะการดำเนินของโรคนะครับ มีความสำคัญเป็นอย่างมากครับ เพราะมีผลต่อการเลือกวิธีการรักษาและพยากรณ์ของโรคครับ การแบ่งระยะการดำเนินโรคเนี่ยสามารถแบ่งง่ายๆได้สองแบบ หนึ่งนะครับ ระยะสะโพกก่อนทรุดตัว สอง ระยะสะโพกหลังทรุดตัวครับ รูปทางด้านซ้ายมือนะครับ จะแสดงลักษณะของสะโพกก่อนยุบตัว จะเห็นลักษณะว่าหัวสะโพกเนี่ยยังมีลักษณะกลมอยู่นะครับ แต่รูปทางด้านขวามือเนี่ยจะแสดงให้เห็นว่าหัวสะโพกนั้นเนี่ยเริ่มไม่กลมแล้วนะครับ มีการทรุดและยุบตัวของหัวสะโพกลงไป ทางเลือกในการรักษาโรคนี้นะครับมีหลากหลายครับขึ้นอยู่กับระยะของโรคที่ผู้ป่วยเป็นครับทั้งการให้ยาและการผ่าตัด ในกรณีที่ผู้ป่วยมาพบแพทย์ตั้งแต่ก่อนระยะทรุดตัวนะครับเราสามารถให้การรักษาโดยการเจาะกระดูกให้เป็นโพรงเพื่อลดความดันครับการปลูกถ่ายกระดูกและการผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกเทียมครับในกรณีที่รอยโรคนั้นมีขนาดใหญ่มาก อย่างไรก็ตามนะครับถ้าผู้ป่วยมาพบแพทย์ในระยะที่มีการทรุดตัวของหัวกระดูกแล้วนะครับโดยเฉพาะการทรุดตัวมากกว่าสองมิลลิเมตรการผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกเทียมถือเป็นมาตรฐานในการรักษาครับ กล่าวโดยสรุปนะครับโรคหัวกระดูกสะโพกตายนะครับเป็นโรคที่พบได้บ่อยในผู้ป่วยในช่วงวัยทำงานนะครับและก่อให้เกิดความเจ็บปวดเมื่อมีการใช้งานดังนั้นนะครับการวินิจฉัยโรคนะครับได้เร็วตั้งแต่ระยะต้นก่อนที่หัวสะโพกทรุดตัวนะครับจะมีแนวโน้มของผลลัพธ์การรักษาที่ดีและเป็นการหลีกเลี่ยงการผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกเทียมในผู้ป่วยอายุน้อยครับถ้าท่านใดต้องการรับคำปรึกษานะครับสามารถติดต่อได้ที่หน่วยตรวจศัลยกรรมกระดูกและข้อโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติครับ